สวัสดีครับแล้วในวันนี้นะครับยังเป็นหัวข้อของการฟลัชชิ่งแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองเกียร์ครับสำหรับรถยนต์ Mitsubishi Mirage นะฮะ หลายคนสงสัยครับว่าทำไมรถยนต์เกียร์ CVT เกียร์ไม่ค่อยทนนะครับจริงๆแล้วเรามีเคล็ดลับครับที่จะทำให้เกียร์ CVT นี้ทนนะครับคันนี้วิ่งมาประมาณ 240,000 กว่าๆแล้วนะครับ นี่คือเซตอุปกรณ์ของเรานะครับมีน้ำมันเกียร์กรองเกียร์นะครับจะเห็นว่ามีกรองกระดาษและกรองเหล็กนะครับมีสเปรย์ล้างมีกาวนะครับในการทานะครับก้นอ่าง ขั้นตอนแรกเลยนะครับเราติดตั้งนะครับเครื่องฟอกเกียร์ครับหรือเครื่องฟลัชชิ่งเกียร์นะครับเข้ากับรถนะฮะทำการฟอกนะครับหรือฟลัชชิ่งเกียร์นะครับของเดิมของรถเนี่ยนะครับประมาณ15นาทีครับโดยการต่อท่อนะครับจากชุดเกียร์เข้าสู่เครื่องนะครับ เราก็จะทำการ ขยับนะครับเปลี่ยนเกียร์ไปเรื่อยๆนะครับหลังจากเราฟอกเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการ เปลี่ยนถ่ายนะครับหรือฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์ครับโดยการเติมน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นจะใช้เครื่องนะครับในการดันน้ำมันใหม่เข้าไปแล้วก็เอาน้ำมันเก่านะครับที่อยู่ในระบบออกมานะฮะนี่คือสภาพน้ำมันเกียร์นะครับ ที่มีความข้นมีความดำนะฮะแล้วก็เกิดฟองมากเลยนะฮะน้ำมันเกียร์ที่เสื่อมสภาพ ทั้งที่นะครับคันนี้นะครับเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาไม่นานนะฮะแต่ดูสภาพครับแน่นอนว่าการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ปกติเนี่ยครับ จะทำได้เพียงแค่ 30% เท่านั้นเองครับหลังจากที่เราทำการฟอกนะครับและฟลัชชิ่งเกียร์แล้วเนี่ยนะฮะเราก็ทำการเปิดอ่างเกียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับในการถ่ายน้ำมันเกียร์ออกไปนะครับให้ มีการตรวจสอบภายในครับชุดเกียร์นะครับนี่คือน้ำมันที่ค้างอยู่ที่บริเวณก้นอ่างครับจะเห็นได้ว่ามีความใสเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับน้ำมันในชุดแรกนะครับนี่คือไส้กรองเกียร์ครับ โจทย์ของเราในวันนี้คือการเปลี่ยนไส้กรองเกียร์ทั้ง2ลูกนะครับสำหรับ Mitsubishi Mirage นะครับจะมีไส้กรองเกียร์ที่เป็นไส้กรองเหล็กนะครับที่อยู่ก้นอ่างนะครับแล้วก็ไส้กรองกระดาษที่อยู่ด้านข้างนะครับ แกะออกมาแล้วฮะ นี่ฮะ เราเทน้ำมันออกมาสภาพน้ำมันดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับรอบแรกนะครับแต่ชุดกรองเกียร์นะฮะยังค่อนข้างสกปรกนะฮะนี่คือบริเวณก้นอ่างครับที่เป็นแหล่งรวมนะครับสิ่งสกปรกครับโดยแม่เหล็กนะครับก้อนกลมๆเนี่ยนะฮะจะทำการดูดแม่เหล็กเอาดูดเศษเหล็กเอาไว้นะครับที่บริเวณก้นอ่างนะครับ ตอนนี้นะครับช่างเทคนิคกำลัง เปลี่ยนนะครับไส้กรองเกียร์ลูกบนครับนี่ที่เราเห็นเนี่ยนะฮะเป็นไส้กรองเกียร์กระดาษนะครับที่อยู่ด้านบนครับ เห็นไหมครับว่ามีเศษโลหะนะครับเศษสิ่งสกปรกนะครับติดบริเวณกระดาษกรองครับ นี่คือ นะครับไส้กรองเกียร์ลูกใหม่นะครับที่เราเปลี่ยนเข้าไปนะครับ เห็นได้ว่าเป็นไส้กรองใหม่นะครับของแท้นะครับ เราติดตั้งเข้าไปนะครับโดยการเปลี่ยนโอลิงด้วยนะครับจะมีชุดฝาครอบอยู่นะครับเรากลับมาที่ด้านล่างครับ เรากำลังทำความสะอาดนะครับชุดเรือนวาล์วบอดี้นะครับแล้วก็ตามซอกหลืบต่างๆนะครับที่อาจจะมี เศษสิ่งสกปรกนะครับเกาะอยู่นะครับหลังจากที่สะอาดแล้วนะครับเราก็ติดตั้งนะครับไส้กรองเกียร์ตัวใหม่เข้าไปนะฮะเราไม่ล้างนะฮะเราเปลี่ยนเลยนะครับสำหรับไส้กรองเกียร์นะครับตัวใหม่นะครับ ก็ทำการติดตั้งนะครับ เข้าไปที่เดิมนะฮะตรวจสอบนะครับความถูกต้องนะครับแล้วก็ขัน สกรูยึดนะฮะสำหรับตัวไส้กรองนะครับ หลังจากนั้นนะครับตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งทำความสะอาดนะครับที่เหลือนะครับรวมทั้งหน้าแปลนนะครับที่เราจะทำการติดตั้ง ตัวอ่างเกียร์กลับเข้าไปนะครับก็มีการทานะครับตัวประเก็นเหลวนะครับแล้วก็ทำการ ติดตั้งนะครับตัวอ่างเกียร์เข้าไปนะครับหลังจากที่เราทำการขันปอนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับว่า น็อตสกรูทุกตัวเนี่ยนะฮะมีความแน่นนะครับอยู่ในค่าปกติไหมหลังจากนั้นเราเติมน้ำมันเกียร์กลับไปครับ รุ่นนี้นะครับจะมีตัวไม้วัดนะครับหรือเหล็กวัดน้ำมันเกียร์นะครับก็สามารถที่จะวัดระดับได้นะครับ
แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการรีเซ็ตนะครับระบบเกียร์ CVT ครับรวมทั้งการ Learning เกียร์ใหม่นะครับสำหรับ Mitsubishi Mirage นะครับคันนี้นะครับใช้งานมาอยู่ที่ 247,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ หลังจากที่เราทำการเปิดอ่างนะครับ ฟลัชชิ่งเกียร์ ฟอกเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคือการรีเซ็ตเกียร์ครับเราทำการรีเซ็ตเพื่อลบนะครับหน่วยความจำนะครับความจำพฤติกรรมการขับขี่นะครับการขับขี่ของผู้ขับขี่นะครับ จะถูกลบนะครับ แล้วก็รีเซ็ตใหม่นะครับให้ จำค่าใหม่นะครับเพื่อที่จะทำให้ระบบเกียร์กลับมาทำงานได้อย่างสมบูรณ์นะครับแบบ รถยนต์ใหม่ๆเลยนะฮะเพราะว่าหน่วยความจำเมื่อมีการบันทึกหน่วยความจำเข้าไปมากเข้ามากเข้าเนี่ยนะฮะมันก็จะมี ปริมาณหน่วยความจำที่เยอะนะครับแล้วก็ทำให้การควบคุมไม่แม่นยำนะครับการสั่งเปลี่ยนเกียร์นะครับผิดพลาดนะครับเราทำการรีเซ็ตเพื่อบันทึกค่าใหม่นะครับที่ถูกต้องลงไปนะครับทำให้การขับขี่ดีขึ้นนะครับอาการกระตุกนะครับแล้วก็สมรรถนะนะครับกลับมาดีเหมือนเดิมครับเหมือนตอนรถใหม่ๆเลยนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือเราต้องปิดโหลดไฟฟ้าก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ติดเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เลื่อนตำแหน่งเกียร์มาที่ตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราทำการเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ครับโดยการเลื่อนตำแหน่งเกียร์จากเกียร์ว่างนะครับขึ้นไปที่ เกียร์ถอยนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราเลื่อนลงมาที่ตำแหน่งเกียร์ D นะครับ แบบนี้นะครับก็คือเป็นการทำงาน1รอบหรือ1 cycle นะครับของการรีเซ็ตนะครับ แนะนำว่าควรจะต้องทำอย่างน้อย10ครั้งนะครับแล้วเราจะมาตรวจค่าอีกทีหนึ่งว่ามันมีการกระตุกกระชากนะครับของการเปลี่ยนเกียร์หรือเปล่านะครับเราเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจาก เกียร์ N นะครับเกียร์ว่างนะครับ ลงมาเกียร์ D นะครับ สังเกตไปด้วยนะครับว่าตัวรถมีการกระตุกไหมในการเปลี่ยนเกียร์เราขึ้นไปเกียร์ R ครับ เราลงมาที่เกียร์ D นะครับอันนี้นับ1เซตครับ2เซตครับ3เซตครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราทำการ learning นะครับโดยการขับครับ ใส่พฤติกรรมการขับดีๆเข้าไปนะครับก็คือจำลองการขับขี่ทุกรูปแบบนะครับที่ เราได้ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นขับช้าขับเร็วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในซอยนะครับการขับขี่ นะครับ ถ้าต้องการค่าที่ถูกต้องนะครับการขับขี่ควรจะใช้นะครับคันเร่งให้ราบเรียบนะครับไม่ขับกระโชกโฮกฮากนะครับ ใช้เดินคันเร่งอย่างนุ่มนวลนะครับค่อยๆเร่งนะครับ และช่วงไหนที่เราใช้ความเร็วได้นะครับเราก็จะใช้ความเร็วครับโดยการขับขี่นะครับที่ความเร็ว เดินทางนะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือถ้าอยากให้รถเปลี่ยนเกียร์นุ่มนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับเราจะต้อง มีพฤติกรรมการขับขี่ที่ดีนะครับในการบันทึกข้อมูลเข้าไปนะครับก็คือ แตะคันเร่งด้วยความราบเรียบนะครับ smooth นะครับไม่แตะแรงไม่ kick down นะครับ ระบบ CVT ก็จะทำงานได้อย่างสมบูรณ์ครับก็คือไต่ไปตามรอบนะครับเร่งไปตามความเร็วนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาที่เราต้องการอย่างเช่น engine brake นะครับเราก็ถอนเท้าออกจากคันเร่งนะครับปล่อยรถไหลนะครับแบบนี้จะทำให้รถประหยัดขึ้นแล้วก็ไม่กระตุกนะครับเวลาที่เราขับขี่ นะอย่างเงี้ยข้างหน้านะครับเราไม่ต้องการเพิ่มความเร็วแล้วเราถอนเท้าออกจากคันเร่งนะครับ ระบบเกียร์ก็จะ เซตนะครับค่า เอาใหม่นะครับ หลังจากกลับรถแล้วเราจะเร่งความเร็วครับ ค่อยๆกดนะครับอย่างราบเรียบ ตัวรถก็พุ่งนะครับความเร็วของรถก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ขับแบบนี้นะครับให้ครบทุกรูปแบบของการใช้งานก็ถือว่าโอเคแล้วครับสำหรับการ learning ระบบเกียร์ครับ
โอเคกลับบ้านได้ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก The Garage Master นะครับ และสำหรับใน EP ต่อไปนะครับเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนะครับโปรดติดตามครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆจากเราครับ